เบิ่งลูกสาวลูกชายผมเลยครับพี่น้อง บ่อน้ำกว้างอีหลีเด้อครับพี่น้องบ่แม่นธรรมดานะครับเป็นเกาะเลย นะครับเนื้อที่ประมาณ5-6 ไร่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเลยปานจระเข้เล่นน้ำ เพิ่นนี่ตั้งแต่เอามานำบ่เคยมุดน้ำจักเที่ยมีแต่ลอยคอแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าสองตัวนี้บ่ต้องห่วงแล้วครับภูดิศกับเพชรพันล้านนี่ นะครับ <coughs> เล่นน้ำ น้ำบ่อใหญ่ครับพี่น้อง บ่อใหญ่ ปานจระเข้ เบิ่งรถครับ เล่นน้ำโอ้ย นะครับลูกๆผมมีความสุขหลายมันเย็นนะครับมันน้ำบ่อลึกมันก็เย็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง พี่น้อง เบิ่งบ่อน้ำกว้างนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่านะครับเป็นป่า เป็นเกาะกลางนะครับพี่น้อง ผมคิดว่า บ่อนี่ น่าจะบ่ต่ำกว่า40ปีแล้วนะครับ30กว่าปีนะครับ ผมคิดว่าเพิ่นน่าจะ จกดินนะครับจกเอาหินเอาหยังเนี่ยไปเฮ็ดทาง เข้าอำเภอพังโคนเฮานี่มั้งครับนี่ นะครับ มันมีหลายบ่อครับพี่น้องอยู่ทางในนี่ครับ อยู่ในอำเภอพังโคนเฮานี่แหละครับมีหลายบ่อมากนะครับมีแต่บ่อใหญ่ๆครับ ผมคิดว่าเพิ่นน่าจะจกเอา หินนะครับไปเฮ็ดถนนหนทางเนาะ ในช่วงสมัย30กว่าปีขึ้นหลังนะครับ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องนะท้องฟ้ามืดครึ้มครับคล้ายคือฝนสิตกนี่ นะครับ ผมเลี้ยงอยู่ใกล้ๆนี่ผมก็เลย ขี่รถเลาะหาแหล่งน้ำเบิ่งโอ้ยมาเห็นน้ำบ่อนี่นะสุดยอดดีๆครับก็เลยขอ เอามานอนแช่นำเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีเนาะครับ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เจ้าของสถานที่ก็ได้ครับ เพิ่นว่านอนโลดนอนแช่โลดครับ ให้มันเย็นชุ่มชื่น นะครับผิวพรรณมันก็สิดีเนาะถ้าเรา ได้นอนน้ำใสจังซี่นะครับ ยังตื่นบ่ออยู่นะครับพี่น้องเพิ่งจะมานอนครั้งที่สองเองนะครับ เพิ่งจะนอนน้ำครั้งที่สอง นะครับ หลังจากขึ้นจากน้ำแล้วก็สิ พูดแล้วครับ สิได้ไป ผสมให้พี่น้องทั้งบันแฮอีกแล้วครับบัดนี้เพิ่นเอาควายแม่มาถ่าแล้ว บ่แม่นว่าเอามาถ่าแล้วครับเพิ่นเอาขึ้นรถมาแล้วเพิ่นโทรหานะครับพูดผิดเด้อขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กำลังเนื้อหอมครับสองหนุ่มนี่จักเพิ่นสิเอาตัวใด เมื่อวานนี่ เพิ่นก็ใส่เจ้าภูดิศ ไปนะครับ มื้อนี้สงสัยสิเอาเป็นเพชรพันล้านบ่คอกเดียวกันนะครับ เพิ่นมาเห็นแล้ว เพิ่นมีความชื่นชอบนะครับว่าแต่ละตัวมันมีความ แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวนะครับที่ บ่เหมือนนะครับบ่เหมือนไผแล้วก็ไผก็บ่เหมือนเพิ่นว่าซั่น <laughs> โอ้ย มาสร้างว่าแท้เนาะบัดนี้ <laughs> โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆหมู่พวกก็ได้นะครับที่ให้การสนับสนุน คอกน้อยๆนะครับ ที่มีความชื่นชอบ นะครับในพันธุกรรมของเจ้าเพชรพันล้านและเจ้าภูดิศนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อหมู่พวกก็ได้หรือว่าพี่น้องหลายๆคนที่ ผ่านมานะครับที่มาผสม ลูกชายผมสองตัวนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณณที่นี้นะครับ สำหรับเพชรพันล้านก็ผลงานเพิ่นโดดเด่นนะครับสำหรับภูดิศก็ยังบ่ทันมีผลงานนะครับแต่ว่า ก็ผสมไว้หลายแล้วครับอยู่นำเจ้าของเก่าเพิ่นก็ผสมไว้หลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่ามาอยู่กับผมก็เพิ่งผสม ตัวที่ โดนที่สุดก็น่าจะประมาณ4 เดือนนะครับ ตัวที่อายุครรภ์ หลายก็สิประมาณ4 เดือนแต่ว่าเจ้าเพชรพันล้านนี่ก็ หลังจากมาอยู่นำผมนี่ก็ตัวที่ ตั้งครรภ์อยู่ก็สิประมาณ9 เดือนนะครับ9 เดือนแล้ว8-9 เดือนว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับส่วนอยู่กับเจ้าของเก่าเพิ่นก็เริ่มทยอยออกแล้ว4ตัวนะครับ สำหรับผลงานเพชรพันล้านก็ได้ ก็มีผลงานดีนะครับผลงานดีนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในพันธุกรรมสองหนุ่มนี่ก็ เบอร์โทรผมก็ 0822603253 เอกนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่าพี่น้องอยากโทรมาสอบถามก่อนก็ ยินดีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ